สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับ วันนี้นำเสนอที่ที่สวยอีกแล้วนะครับ ที่ดินตรงนี้นะพื้นที่ทั้งหมด1ไร่3งาน7ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านแก่งกุลาเหนือนะครับ อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อยู่ที่ตำบลแก่งโสภานะ ตัวนี้ห่างจากตัวอำเภอเมืองพิษณุโลกมานี่ประมาณ 60 กิโลนะครับ ตรงที่จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีต รถสวนกันไปมาได้กว้างมาก อันนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตและด้านหลังเป็นถนนคอนกรีต แปลงนี้นะครับ ขนาดด้วยถนน3ด้านเลยนะครับ เนี่ยแปลงนี้เลยนะ แปลงนี้นะ หน้ากว้าง 47 เมตร ลึกประมาณ 48ถึง49 เมตร ด้านหลังลึกกว้างประมาณ 48 เมตร เป็นลักษณะเหมือนเป็นถุงเงินถุงทอง ด้านหน้าแคบกว่าด้านหลังนะครับ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งทางขวาของแปลงที่ดินเนี่ยเป็นโรงเรียนนะครับ ชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนบ้านแก่งกุลานะฮะ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่นะครับ ถ้าเผื่อว่าคุณมาจากถนนทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ คุณขับรถตรงมาจากตัววังทองผ่าน ตลาดทรัพย์ไพวันขับรถตรงมาเรื่อยๆนะฮะแล้วสังเกตดูนะทางขวามือเนี่ยจะมีป้ายเขียนว่ามาโรงเรียนบ้านแก่งกุลา คุณเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะฮะคุณเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงนั้นจะเป็นทางชันนิดนึงขับรถระวังหน่อยแล้วกัน จากตรงนู้นมาถึงตรงนี้ประมาณ 1 กิโลเท่านั้นเอง เข้าได้2ทาง ตรงที่ผมบอกว่า1กิโลนั่นคืออีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าเผื่อคุณไปตรงแถวไปยูเทิร์นตรงมีสุขแลนด์ ตรงยูเทิร์นตรงมีสุขแลนด์นะย้อนมาหน่อยหนึ่งก็จะมีทางเลี้ยวลงมานะครับ ทาง ซ้ายมือเหมือนกัน จากตรงนู้นมาถึงตรงนี้ประมาณน่าจะ 1.5 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะใกล้กว่า ตรงนี้จะไกลกว่าไม่ใช่สิ ไม่น่า 1.5 น่าจะประมาณ 2 กิโลนะฮะขับรถตรงมาเรื่อยๆปักพิกัดมาที่บ้านแก่งกุลา หรือว่าโรงเรียนบ้านแก่งกุลาตรงนี้ครับ จะมาเจอแปลงที่ดินคือแปลงนี้ เนี่ย สวยมาก วิวภูเขาล้อมเลย ตรงที่จุดผมยืนอยู่ตรงนี้ จะเห็นวิวภูเขาทางนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปยืนท้ายแปลงที่ดินนะครับ จะได้เห็นว่าภูเขาเนี่ยโอบล้อมเลย ทุกทิศทุกทาง 360 องศา ตรงนี้เหมือนกับเป็นอะไรอ่ะ เป็นหุบเขา บรรยากาศดีมากๆนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาชมแปลงที่ดินนะครับ เนี่ย อันนี้คือหน้าแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็สังเกตดูเนี่ยวิวภูเขาสวยๆนั่นเลยครับ เดี๋ยวผมปัดกล้องหน่อยนะ เพื่อที่จะเห็นว่าเป็นยังไงเนี่ยครับ โอ้โห สุดยอดเลยนี่ครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น โรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนนะ ชื่อโรงเรียนบ้านแก่งกุลาที่ผมพูดเมื่อกี้นี้นั่นนะครับ แล้วก็อันนี้แนวถนนเนี่ยขนาดเลย3ด้านเลย ตอนนี้เป็นถนนคอนกรีตมองเห็นอยู่2ด้านนะ เดี๋ยวด้านหลังเนี่ยผมจะไปถ่ายดูนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศของภูเขาโอบล้อมจริงๆ เพราะบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย จะมองไม่เห็นภูเขาตรงถนนทางหลวงหมายเลข 12 เนื่องจากว่ามีต้นไม้บังอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ แนวแปลงที่ดินคือแปลงนี้ปัจจุบันนี้เขาปลูกต้นข้าวโพดอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็มีต้นมะพร้าวอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินเนี่ย โหสวยมากครับ เอาละเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปหลังแปลงที่ดินให้ชมนะครับ ผมวาร์ปมาหลังแปลงที่ดินนะครับ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะฮะแล้วเบื้องหน้าที่จอดรถอยู่ตรงนั้นคือตรงที่ผมยืนพูดตอนแรกนะครับ และตรงนี้ก็คือโรงเรียนที่ผมพูดถึงเนี่ยแหละฮะแล้วก็นี่คือแนวแปลงที่ดินที่ผมจะประกาศขาย1ไร่3งาน7ตารางวา ส่วนถนนตรงนี้ตรงไปเนี่ยก็จะไป แม่น้ำเข็ก แล้วก็จะเป็นสะพานลวดสลิงนะครับ ข้ามแม่น้ำเข็ก รถยนต์ผ่านไม่ได้นะครับ ตรงข้ามสะพานนะ แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานได้ปกตินะครับ ด้านหลังตรงนู้นก็จะเชื่อมต่อไปชุมชนใหญ่เลยนะฮะเนี่ยมาดูวิวบรรยากาศนี้ก่อน สุดยอดมาก ผมบอกเลยว่า ผมไปมาหลายที่นะครับ ในพื้นที่ราบนะ หลาย ๆ ที่ส่วนใหญ่ถนนหนทางมีปัญหานะครับ เป็นถนนคอนกรีตเป็นถนนลูกรัง เป็นถนนดินอะไรประมาณนี้ แต่แถวนี้เนี่ยเป็นถนนคอนกรีตหมดเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยไฟฟ้า มานะครับประปามานะฮะแล้วเห็นวิวภูเขาแล้วก็ โหลมเย็นอย่างนี้นะท่ามกลาง ภูเขาโอบล้อม 360 องศาผมว่า สุดยอดจริงๆ แล้วที่ผ่านมาผมขับรถผ่านมาเนี่ย ผมเจออะไรด้วยฮะ ผมเจอสวนทุเรียนเยอะมากนะแถวนี้เขาปลูกทุเรียนกันเยอะสุดๆเลยต้นประมาณเนี่ยต้นประมาณ ในนาเนี่ยมันก็ออกลูกแล้วนะสุดยอด แล้วก็มีสวนมะยงชิด แล้วก็ผลไม้ตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะโซนนี้คือโซนไม่ไกลจากซับไพวัน ซึ่งตลาดผลไม้ซับไพวันเนี่ยมีชื่อเสียงมากในระดับประเทศเลยนะ แปลงนี้นะครับผมแนะนำว่า ใครที่ต้องการหาที่ที่ยามเกษียณนะ อยากจะอยู่แบบลักษณะคือไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่อยากไปอยู่โลกภายนอก ที่มีแต่ความวุ่นวายความเจริญทางวัตถุ ผมแนะนำแปลงนี้เลย เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้สงบร่มรื่น แล้วก็มีวิวบรรยากาศสวยๆ ห่างไกลจากผู้คนห่างจากตัวพิษณุโลกประมาณ 60 กิโลถือว่าไกลพอสมควร แต่ไม่ได้เป็นที่ที่อยู่แล้วเปลี่ยว นะครับ เพราะอะไรอยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้บ้านผู้ใหญ่บ้าน มีชุมชนมีหอกระจายข่าวเห็นไหมฮะ แล้วด้านในนั้นก็ มีบ้านคนอยู่ค่อนข้างเยอะ มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติโอ้โหสุดยอดมากเลยนะ เป็นสวรรค์ของคุณเลย คุณต้องการหาที่ที่อยู่กลางหุบเขาแปลงนี้คือคำตอบ ราคาเนี่ยผมบอกเลยอย่างเนี้ยขึ้นให้แล้วนะครับ ถูกมากนะน่าจับจองไว้นะครับ ราคาไม่แรงเลย1ไร่3เกือบ2ไร่นะ โอ้โห เนี่ย สุดยอดจริงๆนะครับน่าซื้อเก็บไว้นะครับเนี่ยแปลงเนี้ยนะผมแนะนำเลยนะฮะลองดูแล้วกันการเดินทางก็สะดวกนะครับเป็นถนนคอนกรีตตลอดเลยนะตั้งแต่ถนนทางหลวงหมายเลข12ลงมาเนี่ยเพียงแต่ว่าถ้าใครไม่ชำนาญทางไม่ชำนาญขับรถที่เป็นทางที่ชันก็ลำบากนิดนึงนะครับก็ค่อยๆขับมาแต่ว่าเดินทางมาปลอดภัยและสะดวกมากๆเลยนะครับขอบคุณที่ตามครับ อันนี้ผมจะถ่ายภาพมุมสูงให้ชมนะครับเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ภูเขาโอบล้อมที่อยู่ด้านฝั่งทางใต้ของแปลงที่ดินนะครับเนี่ยครับเป็นอย่างนี้เลยนะโอ้โหสุดยอดสวยงามมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนครับ โรงเรียนนะและตรงนี้คือแนวแปลงที่ดินนะครับแนวแปลงที่ดินนะแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นภูเขาที่ติดกับถนนทางหลวงหมายเลข12นะฮะเนี่ยผมเพราะฉะนั้นเดินทางสะดวกมากๆและบรรยากาศดีมากๆเลยนะวิวสวยมากสุดๆเลยนะครับไงก็ลองดูนะครับเหมาะมากๆสนใจอย่างไรนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะที่สวยๆอย่างนี้ไม่อยากให้คุณพลาดนะครับเนื่องจากว่าโอ้โหบอกตรงหายากครับที่ลักษณะนี้อยู่ในหุบเขาแล้วก็มีชุมชนอยู่ไม่ใช่เป็นที่ที่เปล่าเปลี่ยวหรือว่าเป็นที่ที่ตัดขาดจากสังคมนะครับเดินทางสะดวกมากนะฮะเพียงแต่ว่าทางชันนิดนึงถ้าเผื่อจะลงหุบเขามานะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดซับไพวันเท่าไหร่คุณจะไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวเขาค้อไปเที่ยวผาซ่อนแก้วไปเที่ยว ภูทับเบิกก็สามารถผ่านเส้นทางนี้ได้เลยนะครับเนี่ยหรือว่าคุณจะเดินทางไปจุดไหนก็แล้วแต่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติของพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์นะผมว่าแปลงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นฮับให้คุณได้เลยนะฮะถ้าไงก็ลองดูแล้วกันนะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเลยราคานี่ถือว่าไม่แรงอย่างที่คิดเลยนะครับ